พวกเราเคยสงสัยกันไหม ว่าการแต่งงานที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวัน ชุดเจ้าสาว พิธีรีตองคำสัญญาต่อหน้าคนมากมาย ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นมาจากตรงไหน ถ้าย้อนเวลากลับไป ก่อนจะมีศาสนา ก่อนจะมีกฎหมาย ก่อนจะมีคำว่าสามีหรือภรรยา มนุษย์ในวันนั้นยังไม่ได้รู้จักการแต่งงานในความหมายแบบที่พวกเราเข้าใจกันในวันนี้ นักมานุษยวิทยาและนักโบราณคดี พบร่องรอยว่า มนุษย์ยุคแรกใช้ชีวิตแบบเร่ร่อน พวกเขาไม่ได้มีบ้านถาวร ไม่ได้มีทรัพย์สินส่วนตัว และไม่ได้มีพิธีใด ๆ มาประกาศว่าใครเป็นของใคร สิ่งที่มีอยู่ในตอนนั้นคือการอยู่รอด การล่า การหาอาหาร การหลบหนีอันตราย และการดูแลลูกที่อ่อนแออย่างมาก ลูกมนุษย์ไม่เหมือนลูกสัตว์ชนิดอื่น เด็กมนุษย์ไม่สามารถเดินได้เอง ไม่สามารถหาอาหารได้เอง และต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง นั่นทำให้นักวิชาการเชื่อว่า การที่มนุษย์เริ่มอยู่เป็นคู่ ไม่ได้เกิดจากความโรแมนติก แต่เกิดจากความจำเป็น เมื่อผู้ชายและผู้หญิงเลือกจะอยู่ใกล้กัน ช่วยกันหาอาหาร ช่วยกันป้องกันภัย และช่วยกันเลี้ยงลูก โอกาสที่เด็กจะรอดสูงขึ้นอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์แบบนี้เริ่มเกิดซ้ำๆในหลายกลุ่มมนุษย์ ในหลายพื้นที่ของโลก แม้จะยังไม่มีคำว่าแต่งงาน แต่การอยู่เป็นคู่แบบถาวรเริ่มกลายเป็นแบบแผน นักวิจัยเรียกช่วงเวลานี้ว่า การจับคู่เพื่อการอยู่รอด มันไม่ได้มีพิธี ไม่ได้มีคำสาบาน มีเพียงการตัดสินใจที่เงียบงัน ว่าจะไม่จากกันไปง่ายๆ พวกเราอาจมองว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับมนุษย์ยุคนั้น นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะเมื่อมีการอยู่เป็นคู่ คำถามใหม่ก็เริ่มเกิดขึ้น ลูกคนนี้เป็นของใคร ใครต้องรับผิดชอบ ถ้าเด็กคนนี้เจ็บหรือตาย และใครจะเป็นคนดูแลเมื่ออีกคนหนึ่งไม่อยู่แล้ว คำถามเหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน ให้กลายเป็นเรื่องของทั้งกลุ่ม และนั่นคือจุดที่เรื่องของการแต่งงานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ พวกเรากำลังเดินเข้าใกล้ช่วงเวลาที่มนุษย์ เริ่มสร้างกติกา ให้ความรักและความรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป เมื่อมนุษย์เริ่มอยู่เป็นคู่ นานวันเข้า ความสัมพันธ์แบบชั่วคราวก็ค่อยๆ เปลี่ยนรูปแบบ นักมานุษยวิทยาพบว่า ในหลายชุมชนโบราณ การอยู่ด้วยกันไม่ได้จบแค่การหาอาหารร่วมกัน แต่กลายเป็นความผูกพันที่ต่อเนื่องยาวนาน มนุษย์เริ่มจำใบหน้ากันได้ เริ่มจำเสียง เริ่มจำบทบาทของกันและกัน ใครเป็นคนล่า ใครเป็นคนดูแลลูก ใครเป็นคนเฝ้าที่พัก บทบาทเหล่านี้ไม่ได้ถูกบังคับ แต่เกิดจากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ซ้ำๆ เมื่อเวลาผ่านไป ความผูกพันเริ่มกลายเป็นความคาดหวัง ถ้าพวกเขาอยู่ด้วยกันมานาน คนในกลุ่มจะเริ่มรับรู้โดยไม่ต้องพูด ว่าคนสองคนนี้เป็นคู่กัน นี่คือจุดที่สังคมเริ่มมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง ในกลุ่มล่าสัตว์หรือชุมชนขนาดเล็ก ทุกคนต้องพึ่งพากัน ความขัดแย้งเล็กน้อยอาจทำให้ทั้งกลุ่มตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นการรู้ว่าใครอยู่กับใครจึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป ถ้าใครคนหนึ่งทิ้งคู่ของตัวเองไปอยู่กับคนอื่นโดยไม่มีเหตุผล ความไม่พอใจจะเกิดขึ้นในกลุ่ม นักวิชาการเชื่อว่านี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดเรื่องความซื่อสัตย์ ไม่ใช่เพราะศีลธรรม แต่เพราะความมั่นคงของกลุ่ม เมื่อผู้ใหญ่ในกลุ่มเริ่มสังเกตเห็นปัญหา พวกเขาจึงเริ่มเข้ามามีบทบาท การตัดสินใจว่าใครควรอยู่กับใคร เริ่มไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนสองคนเท่านั้น ผู้สูงอายุหรือหัวหน้ากลุ่ม เริ่มเป็นผู้ให้การยอมรับ ไม่มีคำพูดเป็นทางการ ไม่มีพิธี แต่มีการรับรู้ร่วมกัน เมื่อคู่ใดได้รับการยอมรับจากกลุ่ม พวกเขาจะได้รับการปกป้อง ได้รับความช่วยเหลือ และได้รับความไว้ใจ นี่คือการแต่งงานในรูปแบบแรกเริ่มที่ยังไม่มีชื่อเรียก นักวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า การแต่งงานทางสังคม มันคือความตกลงที่ไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ทุกคนเข้าใจตรงกัน พวกเราอาจไม่เห็นพิธี อาจไม่เห็นแหวน อาจไม่เห็นคำสาบาน แต่สิ่งที่มีอยู่คือการยอมรับจากคนรอบข้าง และเมื่อสังคมเริ่มยอมรับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้มากขึ้น มันก็เริ่มกลายเป็นแบบแผน แบบแผนที่จะถูกถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวว่าพวกเขากำลังวางรากฐานให้กับสิ่งที่โลกจะเรียกมันในวันข้างหน้าว่า การแต่งงาน เมื่อมนุษย์เลิกเร่ร่อน และเริ่มตั้งถิ่นฐานถาวร ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ และการสร้างที่พักทำให้มนุษย์เริ่มมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ทรัพย์สิน ที่ดิน แหล่งน้ำ อาหารที่เก็บไว้ เครื่องมือ และที่พัก สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถย้ายหนีไปได้เหมือนในยุคเร่ร่อน เมื่อมนุษย์เริ่มมีของคำถามใหม่ก็เกิดขึ้น ใครเป็นเจ้าของ และเมื่อคนคนหนึ่งตายไป ใครจะได้รับสิ่งเหล่านี้ต่อ นักประวัติศาสตร์พบว่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของแนวคิดเรื่องครอบครัว ความสัมพันธ์ไม่ได้เกี่ยวแค่คนสองคน แต่เกี่ยวกับทรัพย์สินและอนาคตของลูกหลาน การอยู่เป็นคู่จึงต้องมีความชัดเจนมากขึ้น ลูกคนไหนเป็นลูกของใคร ใครมีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ ถ้าไม่มีคำตอบ ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สังคมโบราณจึงเริ่มสร้างกติกา การอยู่เป็นคู่ต้องได้รับการรับรองจากครอบครัวหรือจากชุมชน นี่คือจุดที่การแต่งงานเริ่มมีรูปแบบที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากขึ้น ในหลายวัฒนธรรม ครอบครัวมีบทบาทสำคัญ ไม่ใช่เพราะความโหดร้าย แต่เพราะการอยู่รอด การเลือกคู่ไม่ได้มองแค่ความพอใจ แต่มองถึงแรงงาน ที่ดิน และความมั่นคง นักวิชาการพบหลักฐานในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย อียิปต์ และจีนโบราณ มีบันทึกเกี่ยวกับการจับคู่และการส่งต่อทรัพย์สิน การแต่งงานเริ่มถูกใช้เป็นเครื่องมือในการจัดระเบียบสังคม มันไม่ได้มีแค่ความรัก แต่มีหน้าที่ หน้าที่ต่อลูก ต่อครอบครัว และต่อชุมชน เมื่อกติกาเริ่มชัดเจนมากขึ้น การละเมิดกติกาก็เริ่มมีบทลงโทษ การนอกคู่ การทอดทิ้ง หรือการแย่งทรัพย์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของสังคม พวกเราอาจมองว่านี่คือจุดที่การแต่งงานเริ่มดูแข็งกระด้าง แต่สำหรับมนุษย์ยุคนั้น นี่คือวิธีรักษาความสงบและความอยู่รอด การแต่งงานจึงค่อยๆเปลี่ยนจากความผูกพันมาเป็นโครงสร้าง โครงสร้างที่จะถูกส่งต่อยาวนานหลายพันปี และจะกลายเป็นรากฐานของสังคมมนุษย์ที่พวกเราอาศัยอยู่ในวันนี้
เมื่อการแต่งงานกลายเป็นโครงสร้างของสังคม มนุษย์ก็เริ่มต้องการสิ่งที่มากกว่ากติกา พวกเราเริ่มต้องการความศักดิ์สิทธิ์ นักประวัติศาสตร์ศาสนาพบว่า เมื่อมนุษย์เริ่มอธิบายโลกด้วยความเชื่อ การแต่งงานก็ถูกดึงเข้าไปอยู่ในนั้น ในสังคมโบราณ ทุกอย่างรอบตัวมีความหมาย ฝน ไฟ ความอุดมสมบูรณ์ และการเกิดของชีวิตใหม่ การอยู่เป็นคู่จึงไม่ถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องของคน แต่เป็นเรื่องของธรรมชาติ และพลังที่มองไม่เห็น พิธีแต่งงานจึงค่อยๆถือกำเนิด ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อขอการยอมรับจากสิ่งที่มนุษย์เชื่อว่าควบคุมโลกอยู่ ในเมโสโปเตเมีย มีการบูชาเทพเจ้าก่อนการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นทางการ ในอียิปต์โบราณ การแต่งงานถูกมองว่าเป็นความกลมกลืนระหว่างชายและหญิง เหมือนการไหลของแม่น้ำไนล์ ในจีนโบราณ พิธีแต่งงานเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษ เพื่อให้วิญญาณรับรู้และปกป้องคู่ใหม่ นักมานุษยวิทยาอธิบายว่า พิธีกรรมคือภาษาของสังคม มันบอกทุกคนโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เรื่องชั่วคราว การแลกของ การผูกมือ การจุดไฟ หรือการกินอาหารร่วมกัน สิ่งเหล่านี้คือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่ทำให้คนทั้งกลุ่มเข้าใจตรงกัน การแต่งงานจึงเริ่มมีรูปแบบที่แตกต่างกันตามวัฒนธรรม แต่แก่นแท้ยังคงเหมือนเดิม การประกาศต่อสังคมและต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า คนสองคนจะอยู่ร่วมกัน เมื่อมีพิธี ความรับผิดชอบก็หนักแน่นขึ้น การละเมิดคำสัญญาไม่ได้ผิดแค่ต่อคน แต่ผิดต่อเทพ ต่อบรรพบุรุษ และต่อชุมชน พวกเราอาจคิดว่า นี่คือจุดที่การแต่งงานเริ่มผูกมัด แต่สำหรับมนุษย์ยุคนั้น นี่คือวิธีทำให้สังคมเชื่อถือความสัมพันธ์ พิธีแต่งงานไม่ได้สร้างความรัก แต่สร้างความหมาย ความหมายที่จะทำให้การอยู่ร่วมกันไม่ถูกทำลายได้ง่ายๆ และเมื่อความเชื่อฝังลึกลงในสังคม การแต่งงานก็ไม่ได้เป็นแค่โครงสร้างอีกต่อไป มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนมนุษย์ ส่วนหนึ่งที่จะถูกส่งต่อ ผ่านพิธี ผ่านเรื่องเล่า และผ่านความเชื่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง
เมื่อการแต่งงานฝังรากลึกในความเชื่อและพิธีกรรม สิ่งหนึ่งก็เริ่มตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อำนาจ นักประวัติศาสตร์สังคม พบว่าเมื่อสังคมขยายตัวและมีชนชั้นชัดเจน การแต่งงานไม่ได้เป็นแค่เรื่องครอบครัวอีกต่อไป มันกลายเป็นเครื่องมือ ในหลายอารยธรรมโบราณ การแต่งงานถูกใช้เพื่อสร้างพันธมิตรระหว่างกลุ่ม ระหว่างตระกูล หรือระหว่างอาณาจักร พวกเราจะเห็นตัวอย่างในราชวงศ์ต่างๆ ทั่วโลก การแต่งงานไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากการคำนวณ ที่ดิน แรงงาน อำนาจ และเลือดสาย นักวิชาการพบหลักฐานในเมโสโปเตเมีย ว่ามีสัญญาแต่งงานถูกบันทึกลงบนแผ่นดินเหนียว ในสัญญาระบุหน้าที่ ทรัพย์สิน และบทลงโทษอย่างชัดเจน นี่คือครั้งแรกที่การแต่งงานถูกทำให้เป็นลายลักษณ์อักษร ในกฎหมายของฮัมมูราบี การแต่งงานเป็นเรื่องของกฎหมาย ไม่ใช่แค่ประเพณี ผู้หญิงในหลายสังคม ถูกมองเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินครอบครัว ไม่ใช่เพราะความโหดร้ายเพียงอย่างเดียว แต่เพราะโครงสร้างอำนาจในยุคนั้น การแต่งงานจึงกลายเป็นกลไกที่ควบคุมทั้งร่างกายและชีวิต ใครแต่งกับใคร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนสองคน แต่ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจ พ่อ ผู้นำ หรือกษัตริย์ พวกเราอาจรู้สึกอึดอัดเมื่อมองย้อนกลับไป แต่นักประวัติศาสตร์เตือนว่า ถ้าตัดสินอดีตด้วยมาตรฐานปัจจุบัน เราจะไม่เข้าใจอะไรเลยสำหรับมนุษย์ในยุคนั้น การแต่งงานคือวิธีรักษาระเบียบ มันทำให้สังคมรู้ว่าใครอยู่ตรงไหน ใครมีสิทธิ์อะไร และใครต้องรับผิดชอบอะไร ความรักไม่ได้หายไป แต่ไม่ใช่แกนหลัก แกนหลักคือความมั่นคงและความต่อเนื่องของอำนาจ การแต่งงานจึงเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นโครงสร้างที่กำหนดชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตาย และโครงสร้างนี้จะไม่หยุดพัฒนา เพราะมนุษย์กำลังจะเดินเข้าสู่ยุคที่การแต่งงาน ต้องตอบคำถามใหม่เกี่ยวกับตัวตน และเสรีภาพของปัจเจกชน
เมื่อโลกเดินหน้าเข้าสู่ยุคศาสนาใหญ่ การแต่งงานก็ถูกนิยามใหม่อีกครั้ง พวกเราจะเห็นว่า ศาสนาไม่ได้สร้างการแต่งงาน แต่เข้ามาจัดความหมายให้กับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ในศาสนายูดาย การแต่งงานคือพันธสัญญาระหว่างครอบครัวต่อหน้าพระเจ้า ในศาสนาคริสต์ การแต่งงานถูกยกระดับเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่แค่การอยู่ร่วมกัน แต่คือการรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในศาสนาอิสลาม การแต่งงานคือสัญญาที่ระบุสิทธิและหน้าที่อย่างชัดเจน นักประวัติศาสตร์ศาสนาอธิบายว่า ศาสนาทำให้การแต่งงานมีขอบเขต ใครแต่งได้ ใครแต่งไม่ได้ ต้องทำอย่างไรจึงจะถูกต้อง กติกาเหล่านี้ช่วยลดความขัดแย้งในสังคมที่ใหญ่ขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ผูกมัดชีวิตของคนอย่างมาก บทบาทชายและหญิงถูกกำหนดชัดเจน ผ่านคำสอนและประเพณี การแต่งงานจึงกลายเป็นกรอบชีวิต กรอบที่ให้ความมั่นคง แต่ก็จำกัดเสรีภาพ พวกเราเริ่มเห็นเสียงของผู้ที่ไม่พอใจ
ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ มีเรื่องของผู้หญิงและผู้ชายที่ต่อต้านการคลุมถุงชน มีการหนี มีการฝ่าฝืน และมีการลงโทษ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการแต่งงานไม่เคยเป็นเรื่องง่าย เมื่อโลกเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ แนวคิดเรื่องปัจเจกชนเริ่มเติบโต มนุษย์เริ่มตั้งคำถามว่า การแต่งงานควรเป็นเรื่องของใคร ของครอบครัว ของศาสนา หรือของคนสองคน นักสังคมวิทยาชี้ว่า นี่คือจุดแตกหักสำคัญ ความรักเริ่มถูกยกขึ้นมาเป็นเหตุผลหลัก การแต่งงานเริ่มเปลี่ยนจากหน้าที่มาเป็นการเลือก แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันทุกที่ บางสังคมเปลี่ยนเร็ว บางสังคมเปลี่ยนช้า พวกเราจึงเห็นการแต่งงานในรูปแบบที่หลากหลาย ตั้งแต่แบบดั้งเดิมไปจนถึงแบบเสรี และทุกรูปแบบล้วนมีรากมาจากอดีต อดีตที่การแต่งงานเคยเป็นทั้งความเชื่อ กฎหมาย และอำนาจ ก่อนที่มนุษย์จะเดินมาถึงคำถามสุดท้ายว่า แท้จริงแล้ว การแต่งงานควรมีความหมายแบบไหน
เมื่อพวกเรามองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางของการแต่งงาน สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมาก คือมันไม่เคยหยุดเปลี่ยน จากการอยู่เป็นคู่เพื่อเอาชีวิตรอด มาเป็นกติกาของชุมชน จากกติกามาเป็นพิธีกรรม จากพิธีกรรมมาเป็นกฎหมาย และจากกฎหมายมาเป็นคำถามเรื่องเสรีภาพของปัจเจกชน การแต่งงานไม่ได้เกิดจากความรักอย่างที่พวกเราคุ้นเคย แต่ความรักค่อยๆเดินเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในเวลาที่สังคมเปิดโอกาสให้มนุษย์เลือกชีวิตของตัวเอง นักประวัติศาสตร์ และนักสังคมวิทยาเห็นตรงกันว่า การแต่งงานคือกระจก กระจกที่สะท้อนโครงสร้างสังคม ความเชื่อ อำนาจ และคุณค่าในแต่ละยุคสมัย เมื่อสังคมกลัวความไม่มั่นคง การแต่งงานก็ถูกทำให้แข็ง เมื่อสังคมให้ค่ากับศาสนา การแต่งงานก็กลายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสังคมเริ่มให้ค่ากับตัวตน การแต่งงานก็เริ่มอ่อนตัวลง นั่นทำให้พวกเราอาจต้องถามตัวเองว่า การแต่งงานในวันนี้เป็นของใครกันแน่ เป็นของครอบครัว เป็นของสังคม เป็นของศาสนา หรือเป็นของคนสองคน คำตอบอาจไม่เหมือนกันสำหรับทุกคน และนั่นไม่ได้แปลว่าใครผิดหรือใครถูก เพราะตลอดประวัติศาสตร์ การแต่งงานไม่เคยมีรูปแบบเดียว มันถูกสร้าง ถูกปรับ ถูกตั้งคำถาม และถูกนิยามใหม่มาตลอดหลายพันปี บางคนเลือกจะแต่ง บางคนเลือกจะไม่แต่ง บางคนเลือกรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีในอดีต ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการมนุษย์ พวกเราอาจไม่จำเป็นต้องเดินตามอดีตทุกอย่าง แต่การเข้าใจอดีตทำให้พวกเราเห็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันคือผลรวมของการทดลอง การผิดพลาด และการเรียนรู้ของมนุษย์ทั้งโลก สุดท้ายนี้ ไม่ว่าการแต่งงานจะมีความหมายแบบไหนสำหรับพวกเรา การรู้ที่มาทำให้พวกเราเลือกได้อย่างมีสติ และเคารพการเลือกของคนอื่น ถ้าเรื่องนี้ทำให้พวกเรามองความสัมพันธ์ด้วยมุมใหม่ นั่นคือเป้าหมายของเรื่องเล่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตรงนี้ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องของพวกเรา ช่องอยากบอกจังโว๊ย พวกเราจะยังมีเรื่องอีกมากที่อยากบอกให้คุณได้ฟัง